คือจนกว่างานจะสวยเหมือนเสมือนจริง แต่ช่างลงยาเข้างานจริงได้ตั้งแต่วันแรก แต่จะมีเทรนเนอร์คอยตรวจงานทีว่า
อืม
มีพี่เลี้ยง
อ๋อ
สวยไหมสวยไหมสวยไหมอย่างเงี้ย
มีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงคอยดู
อืม
ใช่ค่ะ จนกว่าเขาจะชำนาญแล้วมั่นใจด้วยไม่ต้องดู
คือหลักการแบบทั่วๆไปก็เหมือนแบบระบายสี
อืม
อันนี้คือเหมือนแบบหลักการง่ายๆแต่มันไม่ใช่การระบายสีธรรมดา
ยากไหมครับน้อง
น้องปัญญาไหมลูก
ไม่ยากจ้ะ
ไม่ยาก ยาก
ต้องละเอียด
อันนี้พอลงยาเสร็จแล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อ
ก็เราก็
อบ
ปิดไว้ไม่ให้ฝุ่นลงแล้วก็ให้แห้ง
อืมปกติคือปล่อยแห้งแต่ถ้าเร็วก็คืออบ
แต่ถ้าจะให้จะจะ อบเร่งความความร้อนนิด
อืมแต่ปกติตามวิธีเบสิกทั่วไปก็คือปล่อยแห้ง
อืม
ใช่ค่ะ
ผึ่งลม
ถ้าปล่อยธรรมชาติเลยนะสิบสองชั่วโมง
ก็จะแห้ง สิบสองชั่วโมง
ใช่ใช่
ค่ะ เป็นอย่างต่ำค่ะ
ยากด้วย
สมัยสมัยก่อนไม่มีนะ อบอะไรแดดนี่แหละ แล้วดูเอาบ่ายโมงได้ เที่ยงตรงมันร้อนไป คือเราดูจากพลาสติกที่ที่เรา
อืม
คือเราใช้ความชำนาญเลย
อ๋อ
มากไปก็ฟองขึ้นนะคะ ร้อนมากไปเหมือนเดือดอ่ะ
อ๋อเป็นอากาศเข้าไปข้างในอีก
ใช่คือทุกอย่างมีความชำนาญของมันเองเสมอเลย
ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายค่ะ ตอนลงไม่ง่ายตอนแก้ปัญหายากมาก
แล้วก็สวยด้วย
เวลาแก้หน้างานนี่ยากมาก